สวัสดีครับวันนี้นะครับมีรถคีบมานำเสนอนะครับคันนี้เป็นรถคีบอ่าเป็นรถไถจอนเดียร์ห้าสามหนึ่งศูนย์เพลาเดียวนะครับ คันหน้าแปลงเป็นคันรับน้ำหนักเรียบร้อยแล้วนะครับผมติดคีบปัญญานะครับผมติดคีบมาใหม่ๆยังไม่ได้ ติดคีบมาใช้งานได้แค่ปีเดียวนะครับผม รถไถจอนเดียร์คันนี้นะครับผม รถมีเล่มพร้อมเรียบร้อยนะครับจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับผม สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม สี่ สาม เจ็ด เก้า เจ็ด ได้เลยนะครับดูรถได้ที่ อำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับผม